สวัสดีครับ ผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอคัพรอบที่ 3 คืนวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 แข่งขันในเวลา 3 นาฬิการะหว่างอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดทีมอันดับ 15 ในลีกวัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับ 1 ของพรีเมียร์ลีกในขณะนี้ ครึ่งแรกสกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่ 0-0 กระทั่งครึ่งเวลาหลังเป็นฝั่งของอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 63 จากจังหวะที่ฟาบิโอ วิเอร่าเปิดฟรีคิกทางกลับซ้ายเข้าเขตโทษให้โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่มงเข้าตุงตะข่าย อาร์เซนอลขึ้นนำ1-0 ถัดมานาทีที่ 70 อาร์เซนอลได้ประตูเพิ่มจากจังหวะที่ฟาบิโอ เวียร่าจ่ายทะลุช่องให้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียหลุดเดี่ยวไปแตะหลบผู้รักษาประตู ยิงด้วยขวาโล่งๆหนีห่างเป็น2-0 และนาทีที่ 76 อาร์เซนอลได้ประตูที่ 3 เพิ่มจากจังหวะกาเบรียล มาร์ติเนลลี่จ่ายทะลุช่องให้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียยิงด้วยขวาจ่อๆไม่เหลือ ส่งให้อาร์เซนอลขึ้นนำหนีห่างเป็น3-0 หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่ม จบเกมอาร์เซนอลเอาชนะอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดไป3-0 เข้ารอบ4 FA คัพไปเจอกับแมนซิตี้ นี่ก็คือผล FA คัพค่ำคืนที่ผ่านมาขอบคุณครับ